สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับ สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับตั้งใจนะครับดูรายละเอียดและก็ฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับวันนี้ผม Siam Channel นะครับจะมาแนะนำนะครับในส่วนของเหรียญที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีกระแสแรงมากๆครับ หลายท่านนั้นดูมาหลายคลิปหลายข้อมูลต่างๆนานากันนะครับ มีมากมายใน YouTube นะครับที่นะครับลงคลิปเหรียญเกี่ยวกับเหรียญนี้กัน เอาเป็นว่าวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาให้ความรู้ในสิ่งที่เรานะครับมีความรู้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนักสะสมกันนะครับจะได้ไม่หลงทางและก็จะได้ไม่ใช้ไปนะครับเพราะว่าบางเหรียญนั้นขายได้จริงในราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงแต่ราคาจริงเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับตั้งใจฟังให้ละเอียดนะครับแล้วก็จบคลิปแล้วคุณจะเข้าใจอย่างละเอียดที่สุดนะครับ มาไล่เรียงในส่วนของข้อมูลของเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่9นี้ครับ สำหรับเหรียญนี้ครับด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมรูปแบบนี้ซึ่งจะเป็นหน้าตรง เขาเรียกกันว่าเหรียญกาญจนาจะมีด้วยกันอยู่2สี ก็คือจะมีสีเงินเงินแบบนี้หรือว่านิกเกิลนะครับแล้วก็สีทองทองแบบนี้หรือว่าทองเหลืองนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นะฮะเป็นเหรียญที่จัดทำขึ้นมาในกรณีพิเศษนะครับเป็นการเฉลิมฉลองนะครับในงานพิเศษนะครับด้านหลังเป็นแบบไหนขออนุญาตพลิกเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนี้นะครับก็นะครับแต่เห็นได้ว่านะครับหลายท่านนั้นก็ไปเจอภาพแบบนี้โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะ ไม่ได้อยู่ในไทยแล้วก็ไม่รู้ว่าเหรียญของไทยเป็นแบบนี้ดูแปลกตาจึงเข้าไปรับข้อมูลกันเข้ามาบางที่ก็ชัดเจนบางที่ก็อาจจะผิดๆถูกๆครับมาดูข้อมูลของ Siam Channel นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับข้อมูลที่เราให้นั้นเราซื้อให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูให้จบนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับเรียกว่าตราสัญลักษณ์แบบนี้ นะครับบางคนก็เรียกว่าเหรียญมีช้างด้านหลังนะฮะแต่จริงๆแล้วนี่คือตราสัญลักษณ์นะฮะในงานนะครับฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีซึ่งเขียนกำกับอยู่ นะครับกาญจนาภิเษก9 มิถุนายน 2539 เป็นเหรียญ10 บาทนะครับแบบนี้ครับรูปทรงแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่2บล็อกด้วยกัน นะครับเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่าเหรียญแบบนี้มีอยู่2บล็อก ซึ่งเหรียญที่ผมจะมาให้ดูนี้นะครับก็คือ เนี่ยตัวนี้จะชิดอย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกอิตาลีหรือว่าบล็อกนอกนะครับ ถ้าเป็นสูงๆขึ้นมาหน่อยห่างๆหน่อยเนี่ยนะครับจะเรียกว่าบล็อกไทย ซึ่งบล็อกนอกนี่เป็นบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ในอิตาลีนะครับซึ่งจำนวนการผลิตเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงมากๆก็คือ ประมาณ120ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าไม่น้อยเพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะนะครับหาได้ยากเท่าไหร่แต่ราคาในการประเมินหลายท่านนั้นส่งมาประเมินทางเราขออนุญาตตอบในคลิปนี้ให้จบเลยนะครับจะได้ทำความเข้าใจ สำหรับเหรียญที่มีราคากับไม่มีราคานักสะสมเขาเล่นอะไรอันนี้คือเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นี่ควรที่จะรู้เลย นะครับเพราะว่าท่านจะได้ ไม่ได้เข้าใจผิดว่าเขาเล่นกันยังไงแล้วก็แบบไหนที่เขารับซื้อกันในราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่าปกติอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเหรียญเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นนักสะสมมือใหม่เพื่อนๆจำให้ดีนะครับในส่วนของเหรียญนะครับถ้าท่านพลิกมาแบบนี้นะครับขออนุญาตนะฮะหมุนเหรียญแบบนี้เนี่ย ถ้ามันหันขึ้นอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่นะครับในท้องตลาดนั้นมีจำนวนมหาศาลนะครับเพราะว่า บล็อกไทยเนี่ยก็ประมาณ90กว่าล้านนะครับสำหรับบล็อกอิตาลีเหรียญนี้120ล้านเนี่ยนะฮะเนี่ยลองดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ถือว่าหาง่ายแต่เหรียญเนี่ยบางเหรียญเนี่ยนะฮะทุกคนสังเกตดูเป็นกาญจนาเหมือนกันนะ บางเหรียญจะมีข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างก็คือหมายถึงว่า เหรียญนี้นะฮะพอหมุนอย่างนี้ใช่ไหมมันจะหันขึ้นใช่ไหม มันจะหันขึ้นใช่ไหมฮะแต่เหรียญนี้เนี่ยมันจะกลับลงมาเหมือนกับเหรียญปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เห็นไหมครับมันจะกลับลงมาแบบนี้นะครับซึ่งเขาเล่นกันตรงนี้เนี่ยฮะเล่นตรงที่หัวกลับแบบนี้ นะครับเขาไม่ได้เล่นหัวตรงนะฮะสำหรับนักสะสมนะครับถามว่าหัวกลับแบบนี้หายากไหมก็ยากอยู่นะครับแต่ราคาเล่นหาอาจารย์ยังไงนะครับก็ต้องบอกว่านะครับขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจด้วย นะครับบางครั้งเหรียญแบบนี้ก็แรงเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเคยเล่นกันสูงเป็นหลักหมื่นก็มี นะครับแต่เศรษฐกิจนะครับการหาเงินหาทองมันยากนะฮะราคามันก็ลดลง นะครับนี่ฮะเหรียญหัวกลับแบบนี้ นะครับนี่อย่างนี้จะมีราคานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Siam Channel ซื้อเฉพาะแบบนี้นะครับหัวกลับลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีกข้อมูลหนึ่งนะอันนี้เป็นบล็อกเดียวกันนะบล็อกอิตาลีเหมือนกันนะครับเป็นบล็อกเดียวกันนะ เห็นไหมครับแต่มีความต่างไอ้นี่หาง่าย ไม่ซื้อนะครับไอ้นี่หายากซื้อนี่ฮะ แล้วอีกข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถือเหรียญนะครับในส่วนของเหรียญกาญจนาอยู่นะครับสำหรับเหรียญกาญจนานั้นนะครับจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่นักสะสมเขาตามหากันก็คือ เหรียญเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วนี่เหรียญ10เนี่ยนะครับจะมีทองเหลืองอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ นะครับแต่เหรียญที่เขาตามหาคือจะมีนิกเกิลทั้งเหรียญ นะครับซึ่งตรงกลางเนี่ยว่ากันว่าเป็นเหรียญทดลองผลิตนะครับก็เล่นกันหลักหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่ใช่ หลักล้านนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับส่งเหรียญกาญจนาพิเศษเข้ามานะครับส่งเหรียญกาญจนาพิเศษเข้ามาทาง Siam Channel นี่นะครับ ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับบอกว่าขอประเมินราคาเป็นแสนเป็นล้านเลย นะครับ สำหรับเหรียญกาญจนานะครับ ฟังผมให้ดีนะครับข้อมูลของผมนะครับว่ามันจะตรงไหมนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาพิเศษนะครับที่หัวกลับขายได้สำหรับ Siam Channel นะครับแต่ว่ามีหลายคนนั้นส่งเข้ามาขอประเมินเป็นล้านเลย แต่ปรากฏว่านะครับไปแคปหน้าจอที่ดูคลิปมาและส่งมาปรากฏว่าไม่ใช่ช่องของ Siam Channel นะครับ เป็นช่องอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณรับข้อมูลจากที่อื่นมาคือเราไม่รับซื้อให้ท่านก็ขายตรงที่ท่าน ไปดูมาก็แล้วกันนะครับเผื่อเขาซื้อให้ถ้าไม่พอขายก็มากับผมได้อีกนะครับไม่ว่ากันนะครับก็ยินดีที่จะให้เพื่อนๆแลกในราคาแค่10 บาทนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่านะครับจะมีน้ำใจให้มากกว่าสักบาทหนึ่ง2 บาทก็ไม่ว่ากันนะครับก็จะแลกให้อยู่นะครับในส่วนของเหรียญนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่านะครับเหรียญ10กาญจนานั้นนะครับ มีผลิตออกมานะครับบล็อกไทยนั้น90กว่าล้านนะครับบล็อกอิตาลีนั้น120 ล้านถือว่าหาไม่น้อยนะครับเหตุผลเดียวนะครับที่คุณจะสามารถแลกได้1ล้านบาทสำหรับเหรียญกาญจนาที่ผ่านงานใช้แบบนี้นะครับก็คือคุณต้องมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นั้นอยู่ในมือนั้นประมาณ 100,000 เหรียญครับถึงจะได้เงิน1ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่นะครับไปดูข้อมูลผิดๆมานะครับสำหรับเหรียญ10กาญจนาว่าเป็นแสนเป็นล้านนั้นจริงหรือเปล่านะครับคุณต้องมี 100,000 เหรียญนะครับถึงจะได้เงิน1ล้านบาทนะฮะสำหรับเหรียญ10กาญจนานะครับแล้วก็นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ไปเจอคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเป็นเสียงของอาจารย์อยู่ที่ช่องอื่นนั่นคือมิจฉาชีพนะครับมีการ mix เสียงอาจารย์ไปเพราะฉะนั้นช่องนั้นคือมิจฉาชีพนะครับคลิปอาจารย์ไปโผล่ที่อื่นนะครับคือมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับไม่ได้รับอนุญาตจาก Siam Channel ในการ mix ไปหรือว่าก๊อปปี้ภาพไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ Siam Channel มีแค่ช่องนี้ช่องเดียวครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชม Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ